Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเจอซีซ่านะครับ ถ้าใครยังจำน้องซีซ่าได้นะครับ น้องซีซ่าเนี่ยเป็นน้องหมาที่พิเศษนิดนึงนะครับ คือหูเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ จากที่สังเกตดูนะครับ น้องซีซ่าเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงบ้าง แต่ต้องเสียงดังมากๆจริงๆนะครับ แกถึงจะหันมาดูหรือตกใจหรือเห่าตามนะครับ ธรรมดาเนี่ยน้องซีซ่าเนี่ยถ้าจะ ไม่ได้ยินนะครับ คือเรียกชื่อเนี่ยครับไม่มีทางได้ยิน เพราะฉะนั้นคือแนวทางนะครับ ก็อาจจะซีซ่าให้รู้จักสัญญาณมือเหมือนปกติทั่วไปนะครับ แต่ถามว่าแล้วเรียกไม่ได้ยินแล้วจะทำยังไง ก็คือเหมือนว่าต้องรอจังหวะนะครับ จังหวะที่น้องหมาเนี่ยสนใจและใกล้เคียงกัน แล้วเราใช้คำสั่งครับคำสั่งที่ผมเลือกใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง thumb up ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลขนาดไหนนะครับ แต่ว่าต้องทำเรื่อยๆนะครับจนกว่าซีซ่าจะเข้าใจว่าถ้าเขาผมทำมืออย่างนี้แสดงว่าเขาทำถูกต้องและผมชื่นชมเขาครับ แล้วถามว่าวิธีการเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลองมาพร้อมกันนะครับว่าซีซ่าเขาจะรู้จัก thumb up หรือเปล่า วิธีการสำหรับน้องหมานะครับที่โดนตาม spoil มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็จะ concentrate กับคนไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยยอมรับคนเท่าไหร่นะครับ วิธีการ thumb up เนี่ยเราต้องใช้เวลานิดหนึ่งเราก็จะลองพยายามดูนะครับ ซีซ่า เฮ้ยเก่งมาก ตามมา เก่งมาก เก่งมาก วิธีการนะครับก็จะเหมือนกับ clicker นะครับ clicker เนี่ยจะเป็นเสียงบอกนะครับว่าของรางวัลกำลังมานะครับ แต่ผมจะพยายามใส่ thumb up ดูนะครับหรือว่านิ้วนิ้วโป้งไว้ good boy อะไรเงี้ยนะครับ ลองดูว่าจะเข้าใจคำว่า thumb up ได้ขนาดไหนนะ boy ถ้าสังเกตนะครับผมพยายามใส่สัญญาณมือเข้าไปนะครับ ถ้ายกนิ้วนี้คือซีซ่าทำถูกนะครับ แล้วก็ส่วนท่าอย่างนี้คือเรียกมาหานะครับ ให้ซีซ่าเขาเข้ามา แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังพยายามจะใส่ท่าท่านั่งไว้นะครับ ก็คือจะทำสัญญาณมืออย่างนี้ ก็เลยไม่รู้จังหวะตรงไหนที่ซีซ่าเขาจะ ให้โอกาสผมนะครับในการใส่ท่านี้เข้าไป แล้วก็มาดูกันเพลินๆนะครับ ว่าซีซ่าเขาจะไปได้ถึงไหนนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการฝึกสุนัขนะครับ ต้องใช้ จังหวะนะครับ ความเข้าใจนะครับ ก็ถ้าจะให้เร็วอะครับ น้องหมาต้องมีความสมัครใจในการเรียนรู้นะครับ ถ้าเรายิ่งใช้กำลังในการบังคับเขานะครับ สิ่งที่เราได้ครับ คือแค่ท่าทางการ คล้ายๆยังไงเลยไม่ต่อรองนะครับ แต่ถามว่าจากต่อเนื่องแค่จากเป็นท่านั่งท่าหมอบซึ่งมันพื้นมากนะครับ หรือแม้กระทั่ง ท่าต่างๆนะครับ ถ้าน้องหมาไม่สมัครใจ เราใช้การบังคับตลอดเวลาครับ น้องหมาจะได้แค่นั้น มันจะตันอยู่แค่นั้นครับ หรือถ้าน้องหมาตัวไหนนะครับ ที่มี skill ความสามารถเพิ่มขึ้นอีกนะครับ มันจะไม่ตันอยู่แค่นั้น แต่ว่าน้องหมาครับ มันจะเราจะดูออกเลยครับว่ามันหดหู่มาก ในการที่เราจะบังคับอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าจะเริ่มฝึกหมาด้วยตัวคุณเองนะครับ ควรจะนะครับ ค่อยๆฝึก ใช้เวลาอาทิตย์ท่าหนึ่งอาทิตย์หนึ่งท่าหนึ่งสามสี่วันนะครับ อย่ารีบร้อนครับ ไม่มีหมาตัวไหนครับ ที่สามารถจดจำและเรียนรู้ได้ภายในหนึ่งวันครับ ครั้งหน้าครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมซีซ่ากันต่อนะครับ ว่าซีซ่าจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนครับ กับน้องหมาพิเศษตัวนี้ครับซีซ่า เฮ้ย โบกมือได้เร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
Boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?